สวัสดีค่ะ พบกับรายการสมบัติที่เก็บได้ระหว่างการเติบโตทางช่อง OverlapStory กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายๆ คนน่าจะเคยรู้สึกหรือเคยเจอกับตัวเองนะคะ คือการที่เราดันไปเชื่อ หรือให้น้ำหนักกับคำพูดความคิดเห็นของคนอื่น มากกว่าเสียงในใจหรือการตัดสินใจของเราเอง จากข้อมูลที่เราไปดูกันมาเนี่ย เราจะมาลองแกะกันดูค่ะว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบนั้น แล้วมันส่งผลยังไงกับเราบ้าง และพอจะมีวิธีไหนที่เราจะกลับมาฟังเสียงตัวเองได้มากขึ้น คือยกตัวอย่างง่ายๆที่เห็นบ่อยๆ เลยนะคะ อย่างบางคนทำงานเก่งมากเลยนะ ทำผลงานออกมาก็ดี วัดผลได้ แต่พอมีคนมาทักนิดเดียว เช่นหัวหน้าอาจจะบอกว่า เอองานยังไม่ละเอียดพอ หรืออะไรแบบนี้ ทั้งที่ผลลัพธ์มันก็โชว์อยู่แล้ว กลับเชื่อเขาซะงั้น
ครับ หรืออีกเคสหนึ่งที่เจอบ่อย
ค่ะ
คนที่กำลังตั้งใจคุมอาหารอยู่ เห็นความเปลี่ยนแปลงกับตัวเองแล้วล่ะ แต่พอเพื่อนทัก เอ้ย ยังดูไม่ต่างเลย
อ่า ใช่ใช่ใช่
แค่นั้นแหละ ความมั่นใจหายหมดเลย
อืม
เรื่องแบบนี้มันมีคำอธิบายอยู่ครับ จากข้อมูลที่เราดูมา
ค่ะ
ปรากฏการณ์เนี้ยมันมีรากฐานมาจากหลายอย่างเหมือนกันนะครับอย่างแรกก็เรื่องการเลี้ยงดู สังคม วัฒนธรรมบ้านเราด้วยส่วนหนึ่ง ที่มักจะเน้นให้เราฟังผู้ใหญ่ ฟังคนที่มีอำนาจมากกว่า ครู พ่อแม่ หัวหน้างานทำนองนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
มันก็เลยเหมือนเราถูกฝึกให้น้ำหนักกับเสียงภายนอกมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
อืมอืม
แล้วก็ยังมีเรื่องกลไกทางจิตวิทยาด้วยนะครับ อย่างที่เรียกว่า social proof
Social proof
ครับ คือแนวโน้มที่เราจะเชื่อหรือทำตามคนส่วนใหญ่ไปก่อน เพราะคิดว่านั่นน่าจะถูกหรือน่าจะดีกว่า อะไรแบบนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนตามๆกันไป
ใช่ครับ หรือบางทีมันก็มาจากความไม่มั่นใจในตัวเองลึกๆนะครับ
อืม
คือ self doubt ที่พอมีใครมาสะกิดนิดเดียวคำพูดเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันขยายใหญ่ในใจเราจนเรามองไม่เห็นความจริงไปเลย
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับผม แล้วก็ประสบการณ์เก่าๆ ที่เคยพลาด เคยโดนตำหนิ พวกนี้ก็สะสม ตอกย้ำให้เราไม่กล้าเชื่อตัวเองเข้าไปอีก
มีอย่างอื่นอีกไหมคะเท่าที่ดูมา
มีครับ ยังมีอีกอย่างเรื่องแรงกดดันทางสังคม หรือบางคนอาจจะมีอาการที่เรียกว่า imposter syndrome
อ๋อ ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งจริง กลัวคนจับได้
ใช่เลยครับแบบนั้นเลย คือกลัวว่าเราไม่ได้เก่งจริงอย่างที่คนอื่นเห็น ซึ่งข้อมูลบอกว่าเจอในคนเก่งๆ คนที่ประสบความสำเร็จก็เยอะนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วยิ่งยุคโซเชียลมีเดียเนี่ย การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมันง่ายมาก มันยิ่งไปกระตุ้นความรู้สึกนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลึกลงไปอีกอย่างคือ ความกลัวที่จะต้องรับผิดชอบผลการตัดสินใจของตัวเองนะครับ
โอ้ คือถ้าให้คนอื่นตัดสินใจ ถ้ามันพลาดก็เหมือนไม่ใช่ความผิดเราเต็มๆ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเหมือนมีคนช่วยแชร์ความรับผิดชอบไป เลยรู้สึกปลอดภัยกว่าที่จะเชื่อคนอื่น
โห ฟังดูแล้วปัจจัยมันเยอะมากเลยนะคะ ที่ดึงเราออกจากตัวเอง แล้วพอเราเผลอคล้อยตามคนอื่นบ่อยๆ แบบนี้ ผลกระทบระยะยาวมันเป็นยังไงบ้างคะ
ผลกระทบก็มีหลายระดับเลยครับ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือ เสียความมั่นใจในตัวเองไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่กล้าตัดสินใจเรื่องสำคัญเอง ต้องคอยถามคนนั้นที คนนี้ที สุดท้ายชีวิตมันก็เหมือนขับเคลื่อนด้วยความเห็นคนอื่น ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริง
อืม แค่นี้ก็แย่แล้วนะคะ
ๆ ครับ แต่มันมีที่ลึกกว่านั้นอีก ซึ่งข้อมูลหลายชิ้นก็ชี้ไปทางเดียวกัน คือมันอาจจะนำไปสู่การสูญเสียความเป็นตัวเองครับ
หมายถึงยังไงคะ สูญเสียความเป็นตัวเอง
คือเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าตกลงเราชอบอะไร เราอยากทำอะไรกันแน่ เป้าหมายจริง ๆ ของเราคืออะไร กลายเป็นคนลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้เลย
โห
ครับ ความนับถือตัวเองหรือ self esteem ก็จะต่ำลงเรื่อยๆทำให้เราเปราะบาง โดนคนอื่นชักจูงครอบงำได้ง่ายขึ้น และสุดท้ายการพยายามทำตามใจทุกคนเพื่อให้เขาพอใจ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่ความเครียดสะสม วิตกกังวลเรื้อรังได้เลยครับ
ผลกระทบนี่น่ากลัวกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะเนี่ย แล้วพอจะมีแนวทางหรือวิธีอะไรบ้างไหมคะ ที่จะช่วยให้เราค่อยๆ กลับมาฟังเสียงข้างในตัวเองได้มากขึ้น จากข้อมูลที่เรามีนะคะ เหมือนเห็นในข้อมูลแวบๆว่าให้เริ่มง่าย ๆ ก่อนใช่ไหมคะ อย่างถ้ามีคนมาวิจารณ์งานเรา แทนที่จะเชื่อไปเลย ลองกลับมาดูข้อมูลจริง ๆ ก่อนไหม ผลลัพธ์มันเป็นยังไง มีตัวเลขมีอะไรยืนยันหรือเปล่า
ใช่ครับ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากเลย คือการใช้ข้อเท็จจริงนำ
ค่ะ
หรืออีกอย่างคือฝึกตัดสินใจเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน ด้วยตัวเองไปก่อนเลย
เช่น
เช่น วันนี้จะกินอะไร จะใส่เสื้อตัวไหน หรือจะดูหนังเรื่องอะไร ลองตัดสินใจเองโดยไม่ต้องถามความเห็นใครก่อนนะครับ สร้างความคุ้นเคยกับการตัดสินใจด้วยตัวเอง
อ๋อ เริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน
ครับผม แล้วสิ่งสำคัญที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ คือ การสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน เริ่มจากการทำความรู้จัก ยอมรับตัวเองจริง ๆ ทั้งข้อดีข้อเสีย สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบ
ค่ะ
การเขียนบันทึกความคิด ความรู้สึกตัวเองเนี่ย เป็นเครื่องมือที่ช่วยได้เยอะมากนะครับ มันทำให้เราได้สำรวจตัวเองจริง ๆ จัง
การเขียนบันทึกนี่น่าสนใจค่ะ
ๆ ครับ แล้วก็ฝึกปรับมุมมองเรื่องความผิดพลาดด้วย ให้มองว่ามันคือบทเรียน คือข้อมูล ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตที่ต้องกลัว ฝึกรู้ทันความคิดลบๆ ที่เรามีต่อตัวเอง แล้วลองเปลี่ยนเป็นคำพูดที่มันกลางๆ หรือให้กำลังใจแทน
อย่างเช่น แทนที่จะคิดว่าทำไม่ได้หรอก ก็ลองเปลี่ยนเป็นจะลองดูว่าจะทำได้แค่ไหนอะไรแบบนี้ล่ะคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ฝึกกำหนดขอบเขต หรือ set boundaries เวลาที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะกำลังโดนกดดันให้คล้อยตาม ลองบอกไปว่า ขอเวลาคิดดูก่อนนะ หรือขอบคุณสำหรับความเห็น เดี๋ยวขอลองไปพิจารณาดู
อ๋อ เป็นการซื้อเวลาให้ตัวเองได้คิด
ครับ และต้องย้ำกับตัวเองเสมอว่า ความเห็นคนอื่นน่ะ มันคือข้อมูลชิ้นหนึ่งเท่านั้น ไม่ใช่คำสั่ง การตัดสินใจสุดท้ายต้องมาจากเราเอง
ความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆที่เราทำได้แต่ละวัน
อืม อันนี้ก็ดีครับ
เหมือนเป็นการสะสมหลักฐานให้ใจเราเห็นว่า เฮ้ย เราก็ทำได้นะ เราก็มีความสามารถนะ ไม่ใช่เชื่อแต่คำวิจารณ์ลบๆ อย่างเดียว
ใช่ครับ มันช่วยสร้างเสียงภายในหรือ inner voice ของเราให้แข็งแรงขึ้น
แล้วก็มีเรื่องการตั้งคำถามกับคำวิจารณ์ด้วยใช่ไหมคะ แบบว่าพอได้ยินใครพูดอะไรมา ลองถามตัวเองในใจก่อนว่า เขามีหลักฐานไหม เขาพูดจากมุมไหน
ถูกต้องครับ การตั้งคำถามพวกนี้มันช่วยสร้างระยะห่าง ให้เราใช้สติใช้เหตุผลประเมินก่อน ไม่ใช่ตอบสนองด้วยอารมณ์อย่างเดียว เป็นการฝึกที่ดีมากครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นแนวทางดีๆ ที่จะช่วยให้เรากลับมาเชื่อมั่นในตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
ครับผม ค่อยๆ ฝึกไปครับ
ก่อนจะจบกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันเล่น ๆ ดูนะคะคำถามแรกค่ะ เวลาที่คุณรู้สึกว่าเสียงคนอื่นดังกว่าเสียงในตัวเอง ลองถามตัวเองดูว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ อะไรคือสิ่งที่เราอาจจะกำลังกลัวอยู่ และคำถามที่สองถ้าลองมองย้อนกลับไปดูผลงานหรือการกระทำที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ของตัวเอง ภาพที่คุณเห็นน่ะ มันตรงกับคำวิจารณ์ที่คุณได้ยินมามากน้อยแค่ไหน ลองเอาคำถามนี้ไปทบทวนกับตัวเองดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการสมบัติที่จับได้ระหว่างการเติบโตค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube OverlapStory ของเรากันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีกค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ